ตอนนี้คือขั้นตอนที่ต้มหมูสิงพี่น้องเห็นบ่ตอนชว่ว,วงหมูพี่น้องนี่ที่ว่าเขาต้มเรียบร้อยแล้วจะมาลงมาสวดหนึ่งช่วงก็เสียบพี่น้องเพิ่งมาบริการตัดถิ่นพี่น้องเอาดูเลยเอาเนี้ออกก่อนเอาแกะนี่ตอนนี้ก็ เอาเก็ีออกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเราจะชีกออกนู้นเป็นตอนใส่ออกกรณ์นี่นี่ตัวนี้พี่น้องตอนนี้เขาจะชีกออกตอนตอนเพื่อมาส่วนกับเสื้อทีหลังจะงูเขาต้มซุปแล้ว น,นี่เราก็จะลงใส่หม้อี่น้องส่วนๆใส่หมูสิงมูสิงเด้อพี่น้องมูสิงเด้อสุกเสรร็จแล้วจากนี้ก็ใส่กระตอ r กันซอยพักหอมพี่น้องเพราะว่ารอให้หม้อเราฟูดก่อนเดือดใส่พักห้องถาะัานี้ก็จะใส่พักไปนองใอ่พักรอ ตอนที่เขาปรุงพี่น้องเขามบปรุงเนาะเราจะใส่ใส่ทิฟฟีกป่นพี่น้องนี่ใส่ฟงชโลดแป้งน,นัวนั่นเนองเนาะขั้นตอนที่สวย <c oughs> ใส่เกลือหน่อยนึ่งแล้วมันแฉบพี่น้องเราจะใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาอีกหนึ่ง พีนน่น้องเปลี่ยนเปลี่ยนให้มันเข้ากันโอ้พี่น้องเลยแสบๆหายาหายาหายยาเลยพี่นอ้องหากินยาเด้อหมูซิงหมูซิงพี่น้องสวนงูซิงตอนที่ใส่ผักพี่น้องโอ้ยผักใส่เลยน่าพี่นอ้อง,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 นงเดี๋ยวเราได้ลองสิมแสบว่ะสิมึงใครนางปรุงเรียบร้อยพี่น้องบึง้ง งูซิงพี่น้องปรุงเรียบร้อยแล้วซิงมังมันดีแซ่บปะนี่นก็ตอนเทเลยพี่น้องเทจวมงูซิงพี่น้องแซ่แบๆเห็นมาพี่น้องหนมามาหนามาพี่น้องคำเลยพี่น้องือม lại phê vào một kinh hai nhạc hai nhạc Xài mưa nữa hai nhạc mhm. ค่ะเพียงครับอือ บดเลยพี่น้องบดเลยเนี่ยกระดูกบ่ให้เหลือกระดูกกระดูกบ่้เหลือพี่น้องนี่กระดูกหูสิงเนาะ2ตอนนะพี้อยวนี่เนาะ

อยู่ห้องกน้องไมก่กินงูจริงอยู่ห้องเดยะจะคนเดียวเน,นี่ยจะเป็นตัมนมมดมหเนาะอแบบเผ็ดๆเนาะมาดูสิ Hãy subscribe cho không

คำสุดท้ายไปหน,นะน่องนะบางสิ่งเนาะคำสุดท้ายเสแสร้งไปหนอ่อง ก็ามาน่นี่ข้อจบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดาตามมิเตอร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปตอนต่อไปเนาะสองบาร์เร่สนแนลเนาะกดต้องเยพี่น้อง